เคยรู้สึกเหมือนติดอยู่ในวังวนความคิด วนไปวนมาจนหัวหมุน เหมือนเครื่องเล่นแผ่นเสียงเสีย เล่นเพลงเดิมซ้ำๆ ทั้งที่รู้ว่ามันน่าเบื่อ แต่ก็ยังหาทางออกไม่เจอ วันนี้เราจะพาคุณกระโดดออกจากวังวนนั้น ด้วยเจ็ดกุญแจวิเศษ ที่จะไขประตูสู่ชีวิตใหม่ ชีวิตที่ตื่นรู้ ชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง เจ็ดกุญแจนี้ ไม่ใช่เวทมนต์ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ แต่เป็นคำสอนจากพระพุทธเจ้า ที่ผ่านการพิสูจน์มานานกว่า สองพันห้าร้อย ปี พร้อมหรือยัง ที่จะปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณ และเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลได้ กุญแจดอกแรกคือสติ แล้วสติคืออะไร ไม่ใช่แค่การรู้ตัวลอยๆ แต่คือเรดาร์ความคิด ที่คอยสแกนทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งความคิดความรู้สึกและสิ่งเร้ารอบตัว สมมุติว่าใจคุณคือท้องฟ้า ความคิดก็คือก้อนเมฆที่ลอยไปลอยมา บางก้อนก็สวยงาม บางก้อนก็มืดครึ้ม ถ้าไม่มีสติ คุณก็จะถูกก้อนเมฆเหล่านั้นพัดพาไป ไม่มีทิศทางไม่มีจุดหมาย แต่ถ้ามีสติ คุณจะเป็นผู้สังเกตการณ์มองเห็นก้อนเมฆเหล่านั้น โดยไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่ตัดสินไม่วิจารณ์ แล้วเราจะฝึกสติได้อย่างไร ง่ายนิดเดียว แค่หายใจอย่างมีสติ หายใจเข้า รู้ตัวว่าหายใจเข้า หายใจออก รู้ตัวว่าหายใจออก แค่นี้คุณก็เริ่มต้นฝึกสติได้แล้ว ไม่ต้องนั่งสมาธิข้ามวันข้ามคืน ไม่ต้องเข้าวัดเข้าวา แค่หายใจก็เปลี่ยนชีวิตได้ กุญแจดอกที่สอง สัมปชัญญะ ถ้าสติคือเรดาร์ สัมปชัญญะก็คือระบบนำทางที่แม่นยำ ช่วยให้คุณเดินทางไปสู่เป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพได้ สัมปชัญญะคือการรู้ตัวอย่างชัดเจน รู้ว่ากำลังทำอะไร พูดอะไรคิดอะไร และทำไปเพื่ออะไร ลองนึกภาพว่า คุณกำลังขับรถอยู่บนถนน ถ้าไม่มีสัมปชัญญะ คุณก็เหมือนคนขับรถหลับใน ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ สุดท้ายก็อาจเกิดอุบัติเหตุได้ แต่ถ้ามีสัมปชัญญะ คุณจะรู้ตัวตลอดเวลาว่ากำลังขับรถอยู่ ต้องขับไปทางไหน ต้องระวังอะไรบ้าง ในชีวิตประจำวันเราสามารถฝึกสัมปชัญญะได้ง่ายๆ เช่นก่อนจะพูดอะไรออกไปลองคิดก่อนว่า คำพูดนั้นจะส่งผลกระทบต่อคนอื่นอย่างไร ก่อนจะทำอะไรลงไป ลองถามตัวเองก่อนว่า สิ่งนั้นถูกต้องหรือไม่เหมาะสมหรือไม่ กุญแจดอกที่สาม คือขันติ เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหม รถติดนานจนแทบบ้า โดนเจ้านายดุจนอยากลาออก ทะเลาะกับแฟนจนอยากเลิก สถานการณ์เหล่านี้ ล้วนเป็นบททดสอบขันติของเราทั้งสิ้น ขันติคืออะไร ขันติไม่ใช่การยอมแพ้ ไม่ใช่การก้มหน้ารับกรรม แต่คือพลังแห่งความอดทน ที่เกิดจากความเข้าใจ ความยอมรับและความมั่นคงภายใน ขันติเปรียบเสมือนภูผา ที่มั่นคงแข็งแกร่ง ไม่ว่าลมพายุจะแรงแค่ไหน ก็ไม่สามารถทำลายภูผาลงได้ ในทางตรงกันข้าม ถ้าใจเราเปราะบาง เหมือนกิ่งไม้แห้ง แค่ลมพัดเบาๆ ก็อาจหักโค่นลงได้ง่ายๆ แล้วเราจะฝึกขันติได้อย่างไร เริ่มต้นจากการมองโลกตามความเป็นจริง ยอมรับว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงที่ สุขก็ไม่เที่ยง ทุกข์ก็ไม่เที่ยง เมื่อเจอเรื่องทุกข์ใจ อย่าเพิ่งจมอยู่กับความทุกข์ แต่ให้มองหาบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในนั้น เพราะทุกปัญหาย่อมมีทางออก และทุกความทุกข์ย่อมมีวันดับไป กุญแจดอกที่สี่ คือเมตตา เมตตาคือพลังแห่งความรัก ความปรารถนาดีที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่หวังสิ่งตอบแทน เมตตาไม่ใช่แค่ความรักแบบหนุ่มสาว ไม่ใช่แค่ความรักในครอบครัว แต่คือความรักที่แผ่ขยายไปยังสรรพสัตว์ ทั้งมนุษย์สัตว์และสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ลองนึกภาพโลกที่เต็มไปด้วยเมตตา จะเป็นโลกที่สวยงามแค่ไหน ไม่มีการเบียดเบียน ไม่มีการทำร้ายมีแต่ความรัก ความเข้าใจและความเอื้อเฟื้อ แล้วเราจะฝึกเมตตาได้อย่างไร เริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อน เมื่อเรารักตัวเองอย่างแท้จริง เราจะสามารถแผ่ขยายความรักนั้น ออกไปสู่ผู้อื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติ ลองฝึกแผ่เมตตาให้กับตัวเอง ด้วยการพูดว่าขอให้ฉันมีความสุข ขอให้ฉันปลอดภัย ขอให้ฉันมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ฉันมีจิตใจที่สงบ จากนั้นค่อยๆแผ่เมตตาออกไปสู่ผู้อื่น เริ่มจากคนใกล้ตัวแล้วค่อยๆขยายวงกว้างออกไป กุญแจดอกที่ห้า กรุณา กรุณาคือความสงสาร ที่อยากช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ เห็นใครเดือดร้อนก็อยากช่วย เห็นใครเจ็บป่วยก็อยากดูแล แล้วกรุณาต่างจากเมตตา อย่างไร เมตตาคือความปรารถนาดี ส่วนกรุณาคือความต้องการช่วยเหลือ เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนเห็นคนตกน้ำ เมตตาคือคิดในใจว่าน่าสงสารจัง ขอให้เขาปลอดภัย ส่วนกรุณาคือกระโดดลงไปช่วยเหลือทันที ในชีวิตประจำวัน เราสามารถแสดงออกซึ่งกรุณาได้หลายวิธี เช่นช่วยเหลือผู้สูงอายุข้ามถนน บริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย แบ่งปันอาหารให้กับคนไร้บ้าน แม้แต่การพูดจาไพเราะให้กำลังใจคนอื่น ก็ถือเป็นการแสดงออกซึ่งกรุณาเช่นกัน กุญแจดอกที่หก มุทิตา มุทิตาคือความยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นมีความสุข เป็นความสุขที่บริสุทธิ์ปราศจากความอิจฉาริษยา หลายคนอาจสงสัย ทำไมต้องยินดีกับความสุขของคนอื่น ในเมื่อตัวเองก็ยังมีความทุกข์อยู่ นั่นเป็นเพราะ มุทิตาคือยาแก้พิษสำหรับความอิจฉา เมื่อเราเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ แทนที่จะอิจฉาให้ลองเปลี่ยนเป็นยินดีกับเขา แล้วความอิจฉาจะหายไปถูกแทนที่ด้วยความสุข มุทิตาไม่เพียงแต่ช่วยให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากความอิจฉา แต่ยังช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นด้วย กุญแจดอกที่เจ็ด อุเบกขา อุเบกขาคือความวางเฉย แต่ไม่ใช่เฉยเมยไม่ใช่ไม่สนใจ อุเบกขาคือการยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี โดยไม่หวั่นไหวไม่ยินดียินร้ายจนเกินไป ชีวิตคนเรามีขึ้นมีลงเป็นธรรมดา เหมือนคลื่นในทะเลมีขึ้นก็ต้องมีลง ถ้าเราดีใจมากเกินไปเมื่อคลื่นขึ้น เราก็จะเสียใจมากเกินไปเมื่อคลื่นลง อุเบกขาช่วยให้เรารักษาสมดุลทางอารมณ์ได้ ไม่ให้แกว่งไปแกว่งมาตามกระแสของชีวิต ลองนึกภาพว่า คุณกำลังเล่นชิงช้าอยู่ ถ้าคุณกลัวความสูงคุณก็จะกอดเสาชิงช้าแน่น ไม่กล้าแกว่งไปข้างหน้า แต่ถ้าคุณปล่อยวางยอมรับความสูง คุณก็จะสนุกกับการเล่นชิงช้าได้อย่างเต็มที่ อุเบกขาก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราปล่อยวางความยึดติด ยอมรับความเปลี่ยนแปลง เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแม้ในยามที่เจออุปสรรคได้ ลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดู แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ อยากให้คุณลองคิดดูว่าวันนี้คุณใช้กุญแจดอกไหนไขประตูชีวิตบ้าง มาแบ่งปันประสบการณ์ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้ และขอให้ทุกท่าน มีสติสัมปชัญญะ มีความอดทน มีเมตตากรุณามุทิตา อุเบกขา และพบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป